เจ้าชายแห่งเอเชียจางกึนซอก ขวัญใจเหล่าพี่สาวยอจินกู เสน่ห์ที่แสนดึงดูด ImJiYun พวกเขามาพบกันในละครเรื่องนี้ ละครเรื่อง JackPot เรตติ้งละครจะดังเปรี้ยงสมชื่อละครหรือไม่ เราไปพบกับพวกเขาในงานแถลงข่าวกันได้เลย นี่คืองานแถลงข่าวละครเรื่อง JackPot เพราะดาราที่เล่นในละครเรื่องนี้ทำให้เป็นที่ฮือฮาตั้งแต่ก่อนฉาย ละครเรื่อง JackPot พูดถึงลูกชายของราชาที่ห้ามมีตัวตนแดกิว ลูกชายของราชาที่เป็นราชาไม่ได้ยองอิง อัจฉริยะที่ใฝ่ฝันอยากเป็นราชาอีอินจวา และดัมซอที่เกิดมาเพื่อฆ่าราชา การแข่งขันเพื่อแย่งชิงบัลลังก์กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
ก็เป็นละครพีเรียดสมัยก่อนที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ เป็นละครที่ใช้เรื่องการเดิมพัน การพนันเข้ามาเดินเรื่อง ผมคิดว่ามีเสน่ห์มากๆเลยละครับ ไม่ใช่เกมแบบง่ายๆ แต่เป็นการแข่งขันโดยใช้ประเทศเป็นเดิมพัน แล้วในระหว่างนั้นก็จะมีเรื่องราวความรัก ซึ่งจะทำให้เรื่องราวมีมิติมากขึ้นไปอีกครับ ถ้าดูละครแล้วก็จะเริ่มรู้สึกอินกับตัวละครในเรื่องครับ
พระเอกสองคนในเรื่อง JackPot ทั้งจางกึนซอกและ YeoJinGoo มีบางอย่างที่เหมือนกันอยู่ นั่นก็คือเคยเป็นดาราเด็กมาก่อนนั่นเอง ตอนนี้ยอจินกูก็เติบโตขึ้นเป็นนักแสดงชื่อดังอย่างเต็มตัวแล้ว
대체 언제까지 그리 사실 겝니까?
ในละครเรื่องนี้รับบทเป็นองค์ชายยองอิง
밤낮 없이 술 전 에 여인 의 주먹질 까지.
ผู้มีวาสนาของโชซอน
이리 살든 저리 살든 대체 무엇이 다르단 말입니까?
และหนุ่มน้อยที่ใส่ชุดชั้นในอยู่รู้ไหมว่าเป็นใคร เขาคือจางกึนซอกวัย7 ขวบที่เดบิวต์จากการเป็นนายแบบชุดชั้นในเด็ก
아, 아버지가 주먹은 쓰지 말랬는데.
ตอนนี้กลายเป็นหนุ่มเต็มตัวและรับบทเป็นแพคแดกิลสุดยอดมือพนันแห่งโชซอนนั่นเอง ทั้งสองคนต่างก็มีเส้นทางคล้ายคลึงกัน จะคิดกับอีกฝ่ายว่ายังไงบ้าง
백면 선생. 이인주야.
ก็อย่างพี่กึนซอกเองเนี่ยนะครับ เป็นดารามาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนั่นแหละ ถึงแม้ว่าผมเพิ่งจะเคยพบพี่เขาในงานละครเถอะนะครับ แต่ว่าเหมือนกับเป็นพี่ที่ผมรู้จักกันมาช้านานเลยนะฮะ คือทำให้ผมรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก คือตัวผมก็รู้สึกแบบนี้นะครับ แต่ไม่รู้หรอกครับว่าพี่เขาจะรู้สึกยังไง จะว่ายังไงนะฮะ <laughs> ต้องถาม
คุณ YeoJinGoo นี่ผมคิดว่าเขาเป็นนักแสดงที่น่ากลัวนะครับ ทั้งตอนที่อ่านบทด้วยกัน และท่าทางเวลาที่ทำการแสดง เขาจริงจังถึงขั้นน่ากลัว ความจริงพวกเราอายุห่างกัน10 ปี แต่เวลาแสดงละครนี่ไม่รู้สึกถึงช่องว่างนั้นเลย เวลาที่ต้องเล่นบทเขม่นกัน แต่ก็ทำได้ดี และก็สามารถส่งอารมณ์ได้ ทำให้ ผม รู้สึกขอบคุณที่ได้มาร่วมงานกับนักแสดงเก่งๆในละครนะครับ
เวลาอยู่คู่กันดูไม่ออกเลยนะ ว่าอายุห่างกันมาก ว่าแต่นักแสดงสาวที่ควงแขนกับดาราหนุ่มหล่อสองคนล่ะ เธอคือ ImJiYun ที่มีเสน่ห์แสนดึงดูดนั่นเอง การไปกองถ่ายน่าจะสนุกสนานแน่ๆ
ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทั้งสองคนนะคะ เพราะว่าเป็นนักแสดงที่ชอบอยู่แล้ว แล้วในบท ก็ได้ความรักจากสองคนรู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ เรื่องเข้าบทนั้น จริงๆแล้วก็ยังมีบทไม่มากนะคะ แต่คุณจางกึนซอกนั้นไม่เหมือนอย่างที่คิดเอาไว้ ในบทจะเป็นคนห้าวๆมุทะลุมีความเป็นผู้ชายมาก ซึ่งแตกต่างกับที่คิดเอาไว้นะคะ อย่างหน้าตาก็ดูหวานๆดูเรียบร้อย แต่พอได้เห็นก็รู้สึกแปลกใหม่ ส่วนคุณ YeoJinGoo ถึงแม้ว่า อายุจริงๆจะเป็นน้อง แต่เขามีความจริงจัง แล้วก็ตั้งใจมาก รู้สึกได้ถึงเสน่ห์ ของเขาเลยล่ะค่ะ
ภาพลักษณ์ของจางกึนซอกที่ ImJiYun เคยคิดเอาไว้ ก็คือภาพหนุ่มหวานนั่นเอง
결국엔
แต่ในละครเรื่องนี้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขากลับมาพร้อมกับภาพลักษณ์ชายหนุ่มดิบเถื่อนที่เต็มไปด้วยความดุดัน
썩은 조성을
เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ต้องพยายามอย่างมากเลยใช่ไหมล่ะ
해봐.
สำหรับผม ทุกท่านคงจะทราบดีว่าตอนช่วงอายุ 20 จนถึงช่วง 20 ปลายๆจะมีความคล้ายคลึงกัน คือมี character เป็นหนุ่มหน้าหวาน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ค่อยจะมีนักแสดงที่มีภาพแบบนี้เท่าไหร่นักนะครับ ส่วนในเรื่อง JackPot นี้ ในบทของแดกิลเป็นผลงานชิ้นแรกในอายุ 30 ของผม และก็ จะเป็นผลงาน ที่มีภาพลักษณ์ใหม่ๆให้ได้เห็นกัน ผมก็เลยเลือกงานนี้ เพราะว่าชอบในนิสัยของตัวละครนั่นเอง และผมคิดว่า จะต้องสร้างตัวละครตัวนี้ขึ้นมาให้สมจริงนะครับ
จางกึนซอก YeoJinGoo ก่อนที่หนุ่มๆเหล่านี้จะออกมามีบทบาทแบบเต็มๆ ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ต้องเดินเรื่องในช่วงแรก หนึ่งในนั้นก็คือนักแสดง ChoiMinSoo ซึ่งเป็นตัวละครที่โดดเด่นมาก อยากทราบความรู้สึกของนักแสดงที่ร่วมงานด้วยจังเลย
เรื่องนี้ก็ยังมีคุณ ChoiMinSoo มาร่วมด้วยนะก็สนุกมากเลยนะครับ ปกติแล้วเขาเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วแค่ปรับตัวให้เข้ากับเขาก็พอแล้วครับแค่ปรับตัวให้เข้ากับเขาก็พอแล้วครับ <laughs>
ดิฉันก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่า ตามบทในเรื่องตัวละครซุกจงที่รุ่นพี่ ChoiMinSoo รับบทนั้น มีความป่าเถื่อน เหมือนกับราชาของสัตว์ป่า นะคะ รุ่นพี่ก็ได้พยายามถ่ายทอดตรงนี้มา ก็ได้ พูดคุยกันตลอดว่าถ้าเป็นสาวใช้แล้วต้องมาอยู่ต่อหน้าราชาจะต้องทำยังไง ก็ต้องพยายามคิดว่าจะเล่นยังไงนะคะ
금상의 여자가 되어라.
การวางแผน ชัยชนะ
순이
การหักหลัง
하였느냐?
โชคชะตาที่เปลี่ยนแปลง
곧 죽을 것입니다.
ในละครเรื่อง JackPot เป็นละครที่มีความสนุกครบทุกแนวจริงๆ
딸의 목숨만
พวกเขาจะต้องเดิมพันกับอะไรมากมายเพื่อแย่งชิงบัลลังก์
ราษฎรจะเป็นเยี่ยงไร
แน่นอนว่าการสังหารจะต้องสำเร็จ
วันที่เจ้าต้องธนูสังหารจะมาถึงในอีกไม่ช้าแน่
ลองสิ เจ้าทำได้ ข้ามั่นใจ
ก็เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่มีตัวละครครบทุกรูปแบบและก็ได้ใส่ความรู้สึกของมนุษย์ลงไปนะครับ ถ้าได้ชมแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนกับตัวเองได้เข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆจริงๆนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ระหว่างที่ดูเนี่ย ก็อาจจะพบกับความตื่นเต้นที่ทำให้รู้สึกบีบคั้นต่อหัวใจได้นะครับ ในละครของเราก็จะมีความสนุกมากมายที่ได้ใส่เอาไว้อะ ผมเองก็คาดหวังไว้มากเลยอยากให้ทุกคนได้ไปชมกันนะครับ
ละครเรื่องนี้เป็น JackPot จริงๆ ละครที่จะทำให้คุณลุ้นตลอดเวลา หวังว่าละครเรื่อง JackPot จะประสบความสำเร็จให้สมกับที่มีนักแสดงมากฝีมือมาลงจอ